อยู่ที่วัดเดิมบางสุพรรณบุรี มาสักการะ พระราหู แล้วก็พรุ่งนี้จะ มาเจิมมือนะครับ ก็นาลีเขาชวนมาครับ สาธุสาธุสาธุ แนะนำครับ อาหารแนะนำของที่นี่ผมสั่งนะปลาเนื้ออ่อน ชูชีดูน่ากินมากนะ แล้วก็นี่เป็น หอยขมนั่นแหละหอยขมนั่นแหละแกงเผ็ด
ครับเสิร์ฟข้าวหน่อย
โอ้น่ากินมาก
เสิร์ฟข้าว
นะครับ น่ากินนะหอยขม
ดูก็
แล้วก็นี่เป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะ
2 นาที ตักให้คุณพ่อด้วยครับมาเก็บ
นี่ครับสมาชิกฮะ นางนาลีแก้มกันเก็บ กำลังตักข้าวอยู่ พ่อเอา2 ทัพพีลูก หนึ่ง นาลีเอากี่ทัพพีกินข้าวไหม2 thank you
เอาทีเดียว
นาลีเอาข้าวไหมครับ
ลองหกลองหกนิดเดียวเดี๋ยวค่อยตักเอง นิดนึงนิดนึง นิดเดียว
เก็บมาเก็บกินนี่ก่อนเลยลูกมันไม่เผ็ดอย่างอื่นมันเผ็ดเลย
เป็นไฟ
How did you get that?
ก็ไม่รู้ว่ามันมีเอง
น่ากินไหมครับ นี่ครับที่ผมอยากกินอาหารบ้านผมนะครับเนี่ย ชูชี มันต้องกรอบ
สองทัพพีเล็ก
ชิมครับ อืม อืม
I don't want this.
อร่อย
I don't want this.
อืม
I don't want this.
ไม่เป็นไรก็กินเขี่ยวหลบๆไปลูก เข้ามาเก็บ เก็บเป็นมุมแล้ว
กระจุง
แล้วก็
กรึ้ง
อืม อืมอร่อยมาก เอาอะไรบ้างมาเก็บ ไม่พูดกินเลยลูก รอกุ้งเหรอมาเก็บรอกุ้ง นี่ครับที่ผมอยากกิน แกงหอยหน่อไม้ดอง ปึ๊บก็ให้โอ้โห น่ากินมากกินครับ นะครับ
แม่ห้องน้ำอยู่ไหนลูก
อืม อร่อยไหม เหรอ
ต้องส่งอ๋ออยู่นี่โอเคไม่ต้องส่ง จ้ะ ขอข้าวแม่นิดนึงจ้ะ
อืม เยี่ยม
เดียวก็อาหารมาเร็ว
เปรี้ยวดีนะ
เหลือกุ้ง
เปลือกกุ้งให้เด็กกิน แต่นี่แกงนี้อร่อยมากเลยพ่อชอบ นี่ก็อร่อยเหมือนกัน
หอยขม
ชูชี
แกงหอยขมอะไรนะ
ผสม
แกงที่หอยขม บวง
อืมไม่ถึงนะฮะ
เป็นส้มนะ
จ้ะ ขอชิมนี่อีกคำหนึ่ง อาหารที่ผมถูกใจครับ เผ็ดร้อนอร่อย คำนี้เต็มๆเลยครับ เนี่ย ของเยี่ยม เขาว่า ใครมากินร้านปูเป็นเนี่ย ใครมาสามชุกเนี่ยร้านนี้คืออันดับหนึ่งเขาว่างั้นนะ
กุ้งเป็น
กุ้งเป็น กุ้งเป็น นะครับ ร้อนไหม ยังได้อยู่ แค่ซูชิก็อร่อยนะลูก ลุยเลย เยี่ยม ไม่มีน้ำปลาพริกอ่ะ อร่อยว่ะสุดยอดครับ
ติดห้องน้ำคือ
ล้างมือเหรอ เยี่ยม มาแล้วหลัง
เจอพื้นที่
สุดโต๊ะ เก็บกินกันอะไรลูกปลากระพงเลยไม่หวาน ไม่เผ็ดปลากุ้งอย่างเดียวอ่ะ
กินนี้ไปก่อนด้วย
เนี่ย
ไม่ได้จะรู้สึกว่ามันมีมวกเลย
โอ้ยแค่เด็กอ่ะชอบกินถึง ไปตักเองถึงอ่ะ ปึ๊บขออนุญาตครับปลากระพงครับ ขอบน้ำปลา พอดีแม่มุมนี้กัน เยี่ยม อร่อย
ใช่ผัก
อร่อยจริงอร่อย
ใช่ผักไม่ละมุน
ซูชินี่อร่อยจริง อร่อยจริง แล้วพรุ่งนี้เราก็ไปกันสองคนเนาะแล้วก็รับเด็ก ไปเร็วหน่อยก็ได้นะ8 โมง
เจิม9 โมง
อืม
พระเจิม
ก็
หืม
ข้าวเพิ่มเลยผมหนึ่ง
โถเนื้อจานหนึ่ง
โถนึงเลยก็ได้
ถึงเนาะ
อืม
ให้เพิ่มข้าวหน่อยค่ะ
ครับผม อร่อยมากครับต้องข้าวโถนึงเลย
ลันตานี่คือแบบทะเล
เยี่ยม
ลันตานี่คือแบบทะเล อะไรนะ ลันตาคือแบบทะเลใช่ แก้มเคยไปหลายรอบแล้วเนี่ยจังหวัดชลบุรี
อยากกินซอส XO อ่ะ
ก็ไปตกปลาชิว
หืม มา
อยากกินซอส XO
ไม่มีที่นี่
ๆการตกหมึก
กุ้งมาแล้วมาเก็บ หอย เอาเลยครับเก็บไว้ตรงนู้น ลุยกันเลย
โอ้ตัวร้อน
ใช่เชฟ
ใส่จานเปลือกใส่จาน
แม่แกะให้ไหม
ไม่เป็นไรครับ
เพิ่งรอวิหา อืม อร่อยจริง
แกงนี่อร่อยนะคะ
อร่อย
หัวมันกรอบ
ชื่อร้านกุ้งเป็นนะกุ้งโลละ690เป็นกุ้งขนาดกลางครับทำได้สองอย่าง อืมอร่อย
เสร็จเหรอ
อืม
จัง
เก็บ อยากรู้ไหมว่าระดับเทพเขาแกะกุ้งกันยังไง
อะไรนะครับ
ข้าวหน่อยไหมนั่นนี่
อยากรู้ไหมว่าระดับเทพเขาแกะกุ้งกันยังไง
อันนี้ร้อน
เอาแล้วเหรอ ปิดฝาไหมไหมพ่อ
แก้มข้าวหน่อยไหมลูก
น่ามา เก็บเข้ามา เก็บจะทันกินไหมน่ะ
ผิดพลาดเล็กน้อย
แล้วก็ไปอิ่มอีก มาแม่แกะให้มา
ไม่เป็นไรเก็บยักแกะเก็บยัก
เอาแยกไว้ให้น้องเลยสี่ตัวไหม
เก็บลองแกะแบบ
เออ กินกันเลยพ่อกินอย่างอื่นอร่อยแล้ว
เก็บ
ทำไมพี่กัน กินแบบยังไงอะ มีความเหียนดังอะ
เขาบอกว่าระดับเทพเขาแกะกันอยู่
ไงแกะไง
พี่กันต้องใช้ช้อนส้อมแกะครับ
ใช้มือเลยลูก
เขาใช้ช้อนส้อม
แกะมือเลย
ใช้มือมันธรรมดาเกิน
นักแกมซูชิเนี่ยแกมชอบกินไหม
อืม
แล้วทำไมเขาต้องใช้บ่วนคอมโกด้วยอะครับทั้งที่ใช้มือมันแกะง่ายกว่าแกะสะดวกกว่า
เพราะว่ามารยาทผู้ดีน่ะการใช้มือแกะกุ้ง มันดูไม่ดี เลยต้องใช้ส้อมกับมีดแกะ
อืม ก่อน
แต่ฉันไม่มีมีดฉันเลยต้องใช้ช้อน
นี่พ่อผมวางพังแล้วครับพ่อดูครับ
ปุ๊บ โอเค
โอ้ Look at
อืม
this.
เก็บอยู่ดูนี่
อ๋อ
ลุยเลยลูกลุยเลย
พี่กันดูนี่
ดูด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 
ขนาดฉันใช้ช้อนกับส้อมยังแกะได้ เร็วกว่าอยู่
แต่ผมก็แค่ปิดหัวเงี้ย ผมได้แล้ว
อืม อร่อยครับ
อืม ตายผม
ไหนดูหายแล้วไง อืม นะครับ
Look at this joy.
นุ่ม ดูสิปลา
เก็บดูนี่
พิสูจน์ ต้องการพิสูจน์ พิสูจน์เนี่ย
อืม
เก็บดีเก็บ
อืม เอาดีๆลูกเอา
เก็บ
ดีๆเอาบวงฟาดเอา
เก็บอยู่ดูนี่
ฟาดมือฟาดมือ
เฮ้ย
ระวังกีตำนะลูก
ดูฉันตักมาสิ
ลองฟาดมือ
โอเคครับ เราจะลองส่วนนี้กันบ้างดูนะครับ
อืม เอาเลยไหมหักนี่เหรอ อืม
ก็ดูตรงนี้ออกมาไม่ได้ เขาหลอกเรา
มันไม่ใช่
ให้มักแก่กันดิ
มันไม่ใช่เคฟินเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยอร่อยจริงครับ แกง หอยหน่อไม้ดองอร่อย
กันผู้ดีมาก
ธรรมดาอยู่
มันแกงใส่ชะพูนะ โอ้ข้าวเต็มจานเลยนะ
โอเคครับ โอ้ลืมตัว อืมนานๆได้กินอาหารแบบถูกใจทีไง
ถ้าอยู่ไม่เก่งพรุ่งนี้อยู่ทำไม่ได้
อืม
สูงไปครับคุณพ่อ
พ่อไอดีขึ้นเยอะเลยนะแกมเนาะวันนี้เนาะ
หายแล้วพ่อหายแล้ว
ก็เลยงดเบียร์หน่อย อย่าเพิ่งกินเบียร์เลย
พอดีไหมกัน อืม
คุณใช้ช้อนแกะส้อมนะครับ คุณครับกินกล้วย ในการใช้ช้อนกับส้อมแล้วครับนี่ พี่กันไม่ทำแบบนั้นบ้างเหรอครับ
กินอะไร
เคยกุ้งไหม
กินกล้วยในการใช้
ถ้าฉันจะทำฉันก็ทำได้
แล้วลูกๆกินครับ
ทำไมพี่กันไม่ทำล่ะครับ
ฉันขี้เกียจ
ทำไมพี่กันไม่ขี้เกียจในการแกะกุ้งล่ะ
เขาเรียกกุ้งอะไร
กุ้งแม่น้ำมั้งไม่รู้นะ
เพราะว่าตอนนี้ฉันมีอุปกรณ์ครบ
ไม่รู้ กุ้งอะไร แม่น้ำหรือกุลาดำ
อืม
อืม
กินข้าวใส่ด้วยเดี๋ยวพ่ออิ่ม เดี๋ยวกันดึกหิว มีมาม่าไหมแถวนี้
อร่อยมาก
มีอะไรนะ
การน้ำร้อนมี ซื้อมาม่ามาไหม
ที่ห้องมีความร้อนไหม
เคยสู้หน่อย เขาขอไปสู้หน่อย
จ้ะ อืม ปลากระพงไม่เคยกินเลย กันปลากระพงลูก
ไม่งั้นเนาะ
ไม่ชอบนะตัวถัง
อร่อยไหม
ดูมือฉันสิ
มันเหมือนมันเชื่อม
ดูมือผมสิ รู้ครับแต่เทคนิคหักหัวของเขาใช้ได้จริงนะครับ
อะไรนะ
แต่เทคนิคหักหัวของเขาใช้ได้จริง
เหรอ
ไม่ได้ แกะออกมา อ๋อ มัน
ตั้งใจแกะเอง เอาเลยทำบ้าน
ปลากระพงต้มเค็มไอ้ปลาทับทิมต้มเค็มมันมีกี่โมง
ที่นั่นมีเลย ปลาตะเพียน เพียน ต้มเค็มสามชุกดังนะ
พุธของไอ้แจ๊ดนะ
พรุ่งนี้เช้าตลาดเปิดกี่โมงไม่รู้ เปิดแล้วล่ะกลับเรากลับจากวัดเดิมบางเรา เข้ามาก็ได้ ไปปูให้แม่แกะให้ไหม
ไม่เป็นไรครับ
เจตนาเหมือนเดิมอ่ะ
กินแบบที่ผมชอบนะครับ
ดูสิฉันได้มันกุ้งเต็มช้อนเลยนะ
แต่ผมก็ได้มันกุ้งเหมือนกันนะครับ
อืมฉันได้ตักกินอย่างนั้น
อาหารเร็วดีนะคือนะ
ก็ได้เหมือนกันครับถ้าผมเอาใช้ช้อนส้อมกินแต่ผมเลือกที่จะถือเอา
อย่างนั้นมันไม่สุภาพเลย
เอาหัวมากินนะแก้ม แกงั้นมาเก็บ นี่เหรอ นี่พ่อแกะนี่ลูก น้ำจิ้ม
เขาดูบิดหัวมันให้มันเกรียงๆหน่อยแม่ก็กลับหลังเลยอะครับ
หน่อย ดูพ่อกิน ลูกตับ
เออ
อร่อย
พอดู
อ๋อ ที่ไปกับอาเอกตอนนั้นไม่เหรอแม่ใช่ใช่ เคยไปแค่ครั้งเดียวใช่เหรอสองครั้งสามครั้ง
พ่อดูครับ
อืม
เนี่ยคือนอนแยกไม่หรอหรือว่านอนรวม ที่สองห้อง แต่ว่าที่อันนั้นนอนรวมมันตรงไหน
ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
อืม
ใช่ เกาะเสม็ดนอนรวมแม่สองห้องแต่ไม่ตั้งใจเลยที่ชับ
แม่เขา จะมีไข่ไปกับคอสเมติกเนี่ยเก็บได้ไง
ลุงเปา
อู้
ปลาแมงเปา
แล้วไอเอกอะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มใส่ชุดที่ก็เตรียมมาอยู่
ก็หนีพ่อพ่อดูครับ
ฮะ
พรุ่งนี้ไปบางบอกกันนะ
ก็แบบนี้
ครับ
แม่บางบอกนะ
พ่อดูครับ
ที่เตรียมมาอยู่สองสามชุดเนี่ย
นี่
อืม
ที่แบบต้องใช้แบบใส่มาถ่ายรูปอ่ะ
นี่พี่กัน
ไปบางบ่อ
ที่ถ่ายรูปเป็น
2-3 ชั่วโมง
รูปแล้วว่ายังไม่ลงแล้ว
ไปบางบ่อ2-3 ชั่วโมง
ที่ใจได้กี่ตัวแล้วมาเก็บ
บ้านบ้านกี่โมงอ่ะ เย็นๆจากบางบ่อไปบ้านตะชั่วโมงเดียว ไม่ถึงบ่าย เขาให้เช็คอินบ่าย 2
ขอได้ไหมเนี่ย
แค่นั้น ไปถึงที่เช็คอินเสร็จแล้วแม่ก็ออก
ดาบ ทำไมพ่อถึงกินทั้งอันไปเลยอะครับพ่อบอกผมว่ามันอันตราย
อาหารไม่กิน ตอนอยู่ไหนแล้วไม่ได้ทักหาเลย
กินกีกุ้งด้วย
อืม
ไปวันไหนอะไรยังไง
อร่อย ขึ้นไม่ทักเลย
ขอดู ขอทิชชู่ให้ลูกหน่อย
อะไร
หั่นบาดปากแล้วหั่น
อะไรบ้าน
กุ้งเนื้อหน่อ
จะเป็น
เอาไว้ให้ลูกหน่อยสองสามตัว
อ๋อเนี่ย
เออแบ่งกัน เออ นะน้ำแข็งใส่ บอกอิ่มแล้ว
จะแน่
ว้าว
เออเอาบวงควัดเอาลูก อย่าเอามือจกมันจะปาดมือ
ผมดูไม่สุภาพด้วยอยู่
เราไปเจอลุงปอที่ไหน
พูดได้เลย
เขาสมิงเหรอลูก
นี่ไปบอกเก็บกินเลย
ขอน้ำหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องตั้งเยอะ
ได้ได้ปล่อยเขากินเยอะเยอะ อิ่มมากเลยแม่ กินกล้วยหักมุก
แข็งมีป่ะ แล้วหยิบแข็งไหมพอไหม
พ่อกินไม่เห็นหมดเลยแต่ได้แต่สาวๆยอมรุ่นเจ้า
เอาแก้ว
อยาก
คุณพ่อจะดื่มน้ำเย็นได้ครับ
ได้ได้ ดื่มมาสุดทางแล้วหมด
นั่งแน่หมูกรอบ
เบียร์2 วันไม่ได้นั่งกิน
โอ้
เจอเอก
ไม่แข็งมาเก็บใกล้ๆเลย
ไปหาเอกกันต้องเรียกอาเอกหรือว่าพี่ครับ
อาเอก
รุ่นพี่เออ
ได้เรียกอาเอกได้เลย
ไม่เหมือนเดิม
ไปเจออาเอก ที่ไหน ไปที่ บ้านตะนี่แหละ แล้วไปร้านอาเอกด้วยนะ
หาเลยกะเพรา
อาเอกเปิดร้านกะเพรานะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะ
กะเพราชื่อว่าอะไร
ชื่ออะไรไม่รู้
เออชบาเขาจะทำเป็นชบาคอฟฟี่ ชบาคาเฟ่ชบาข้าวอะไรพวกนี้
เอ๊ะกินเลย
โอ้สุดยอดเลยครับ
กินค่อยๆกินค่อย
โอเคคลิปนี้ผมต้องสวัสดีไปก่อนครับแล้วก็
ๆกินค่อยๆลูก
จบแนะนำ
แม่ตัวใหญ่ละ
สามชุกฮะก็คือวันนี้จะเดินตลาดสามชุกก็อาจจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะตลาดโรตีสามชุกสวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ย